ครับสวัสดีครับอยู่กับผม Num Excavator ครับ มาพี่น้องมาเปิดบ่อใหม่แล้วครับ ย้ายมาตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง โอ้ ดินทรายสวยจัดนะ เปิดบ่อใหม่แล้วครับนี่ เจ้าจอมยุทธ XCMG โอ้ พี่ร็อก ร็อกร้อยเก้าห้าร็อกในตำนานไป มาแล้วนายยักษ์โอ้นายยักษ์มาจากไหนครับนี่ โอ้ นายยักษ์นี่เวลาจอดต้องไปจอด เดี๋ยวๆนะถ้าจอดอยู่กับฮิโน่นี่ หมดรอเลยนะเป็นบ่ อันไหน ดูนายหน้าพี่น้อง นายหน้านี่ ได้ข่าวว่า
จุกจุก จุกแย่แล้ว
ให้ทีมงานวิ่งไกลๆนะส่วนนายหน้าหากินใกล้ๆนะแบบนี้
พวกเรายังว่างอยู่
ฮะ
ว่างมาพักไว้เลย
บ่
เดี๋ยวมาลองนี่นะเดี๋ยวมาเนี่ย
อยู่กับเจ้า XCMG นะพี่น้องนะ รถขุดแดนจอมยุทธ หรือว่าจากแดนมังกรนะครับ
เอารถมาใส่หลารถมาใส่
โอ้ตั้งแต่เอา
รถมาใส่ควัน
ตั้งแต่เอามาจาก
เอารถมันใส่ควันเลยเนี่ย
ศูนย์นี่
ใส่ความงานของมัน
งานนี่ ฉียิบนะพี่น้องนะ งานเยอะจัดโอ้ใส่หน่อยโพด ใส่น้อยได้ตังค์นะพี่น้องใส่เยอะได้แหนบหัก เรียกเอาครับ
ร่างไหนไม่ไหลแต่
โอ้ มีอะไรพี่น้องมีของ <coughs> มีของดีแล้วบอกครับนี่ โอ้ ลูกรังครับ โอ้ โอ้ มีลูกรังด้วยพี่น้องนะ โอ้เจอขุมทรัพย์แล้วพี่น้อง อยู่กับเจ้า <coughs> โอ้อยู่กับเจ้า XCMG นะพี่น้องนะ เอ็ก อี หนึ่งสามห้า บี ครับ สามพันชั่วโมงนะพี่น้องนะ มาเปิดบอใหม่แล้วครับ โอ้ดินทรายสวยๆครับดินทราย ดินทรายสวยแต่ว่าข้างล่างนะเป็นลูกรังครับ โอ้ โอ้เจอ เจอขุมทรัพย์แล้วพี่น้องนะ ลูกลังสวยจัดครับเนี่ย หน้าฝนนะพี่น้องหน้าฝนดินก็จะ ได้ราคาหน่อยนึงครับ ดีกว่าหน้าแล้งนะพี่น้อง มีงานทำหน้าฝนนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ส่วนมากจะจอดนะหน้าหน้าฝนนะ ทีมงานเรามีมีงานหน้าฝนครับ เป็นไงพี่น้อง XCMG ครับเป็นไงครับดูสดทรงเอวแล้วเป็นไงครับ ถือว่าผ่านไหมพี่น้องนะ ถูกลัง เนี่ยดูสดส่งเอวพี่น้อง รถขุดจากค่ายจีนแผ่นดินใหญ่นะ หนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวในอำเภอ เปิดบ่อเปิดบ่อมาเจอลูกรังพี่น้อง โอ้ เวลาหาเนี่ยไม่มีนะเวลาหาไม่มีครับ เอาว่าไงจะเอาต้นไม้ออกหรือเปล่า เดี๋ยวใส่เอาเนี่ยหันบ่
นี่อะไรอยู่นั่นแหละเป็นตก
ฮะ
ใกล้
นี่แม่ คือว่าจ้วงเอาจากเต็มรถทุกคันเลยเนี่ย เป็นบ่ให้บ่
นี่นี่นี่ไปหอด ไอ้เคยขุดมามันบ่มีผู้เอา
เขาอยากให้เป็นสารบ่เนี่ย
เออตามกล้วยนะ
อ๋อ
อันนี้มันบ่มีผู้เอาดินอันนี้มันอยากได้แต่ดินไส้
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็น เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
มาเนี่ยไปทางไหนอ่ะ เนี่ยใกล้ๆเนี่ย ผมเอาไปมามักใกล้ๆขึ้นมาขันมาไกลไปทุกคน
สามพันชั่วโมงครับเนี่ย ลูกจี ศูนย์จุดห้า นะพี่น้อง ศูนย์จุดห้าสอง ครับ ปั๊มก็คาวาซากิพี่น้องคาวาซากิ เค สาม วี ครับเครื่องยนต์ใช้เครื่องอีซูนะ ซี พี ดี ขีดหนึ่งนะ โอ้ ดูมันว่าดูมันว่าวันนี้น่าจะเริ่มเข้ามือเห็นวะ สงสัยเริ่มเริ่มเข้ามือแล้วเนี่ย
ไอ้ ไอ้แต่ตกที่ดินแล้วยังไม่เรียนมาเขารู้อยู่นี่ เอาเอาก็เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอาไปตรงไหน
จัดจำหน่ายโดยบริษัทนะไชน่าแมชชีนครับ
อ๋อยังไปเกาอีก คุณอะไปเกามาแต่คุณอะเกาออกมาก่อน เดี๋ยวบอกเราเนี่ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราอยู่นี่นี่ไปดีตั้งแต่ว่า
ถึงไหมถึงไหมเอาถึงไหม
ไม่นั่นคือพอดี ทีเดียว
สีเขียวนี่พอสมิ
คนพวกนี้ แต่เขาไม่เอา
เด้
คนไม่อยากได้กิน
โอ้ดูมันว่าจะฟืดฟาดกว่าเมื่อวานนะพี่น้องนะน่าจะเริ่มเข้ามือแล้ว
นั่นจะเปลี่ยนจะเลย
อ่ะ
ก็จะเปลี่ยน บอกให้เจ้าเสียคุณผีไม่อยู่
ว้าย ทำนี่ก็พอละ
พยายามสูงนะ เอาเอา เดี๋ยวว่าใหญ่รถเราตกไฟกินได้กินรถเราตกไฟเด้อ
ใจถึงนะพี่น้องนะ กล้านะ กล้าแหวกแนวพี่น้องหนึ่งเดียวนะไม่มีใครเล่นนะรุ่นนี้นะแต่ว่าเรากล้าใจถึงครับกล้าเล่น เป็นไงล่ะพี่น้อง สดทรงเอวนี่ไม่หนีโกเบร้อยสี่สิบเลยนะผมว่าเท่ากันนะครับ
บอกมันมันมันเขาคือมากี้หรอกเพราะว่ามันมันมัน มันไปพอดี
เจ้ มันบอกบุดบาดมันบ่
บอก ครับพวกแนวเพื่อนไปรับไปเห็นหง ไปนั่นขึ้นไปครับกันก้นสากเพื่อน
อ่ะ กูก็กูก็ไม่รู้กันดิ
กูก็ไม่เห็นหงคนแม่มันแล้วเสือแล้วเขายังเพื่อนไม่ผ่าเจ็ดนะ
แต่
โอ้ไหนกันนะพวกนั้น
ดู
ก็ตกได้บริดันเดี๋ยวเจอ
ดูระยะยาวพี่น้องน่าจะได้น่าจะได้รีวิวคันนี้บ่อยนะ เดี๋ยวจะรีวิวการทำงานให้ชมเรื่อยๆครับคันนี้เพราะว่าเป็นเป็นรถที่แปลกใหม่นะพี่น้องค่ายนี้ครับไม่ค่อยได้เจอนะ ส่วนมากมีแต่โกเบนะแถวบ้านนะมีแต่โกเบหรือว่าโคบัสซูครับ
ไปลงของเสียงแล้ว บอกว่าอีกครับคำเมียมวยเดี๋ยวเนี่ย อย่าไปลงขอบมวยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอีกภาพไปหรอกเดี๋ยวไปได้บ้านเดี๋ยวต้องใหญ่รถเลย ไม่หนานมาแรงไปเลยหรอก
กูเลยเป็นแน่นานี่ นี่บ่
นี่เราไว้นั่นน่ะ
โอ้ย
เห็นแพ้เลยคะแนนนี่แม่
ดูความเร็วนะพี่น้องถือว่า โอ้ถือว่าผ่านนะพี่น้องนะ ผมว่า น่าจับตามองครับรถรุ่นนี้ครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ โว้เร็วมากนะพี่น้องฟืดฟาดเลยครับ เดี๋ยวต้องถามคนขับก่อนว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นไงครับเรื่องระบบน้ำมันเรื่องระบบความร้อนนะ control เป็นไงแต่ว่า control ผมลองขึ้นดูแล้วครับเมื่อกี้ครับ control ก็จะคล้ายๆกับ ร้อยสี่สิบนะของโกเบนะ control นะ control สู้มือดีพี่น้อง control นะ ก็ถือว่า ไม่เบานะถ้าเบาอยู่นี่ขับยากนะพี่น้องรถ ความคิดผมนะ แล้วแต่ใครนะชอบใครชอบมันครับ แต่ผมว่าให้ให้มันสู้มือหน่อยๆครับ มัน มันถึงจะ smooth นะเวลาขับรถก็จะไม่กระดกพี่น้อง เนาะ กีสี่ฟันครับนี่เอ้ยกีห้าฟันพี่น้องโอ้เริ่มเริ่มเริ่มบุ้งกีห้าฟันนะศูนย์จุดศูนย์จุดห้านะศูนย์จุดห้าสองลูกบาศก์เมตรครับ โอ้หมานหมานครับ เอารถมาเมื่อวานพี่น้องทำงานยังไม่หยุดเลยนะ ไป ฟูโซฟูโซ ฟูโซไฟเตอร์ครับ หก เอ็ม หกหนึ่งเข้าไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว น่าจะอีกสี่ห้าเที่ยวนะพี่น้องเดี๋ยวจะย้ายบ่อแล้วครับ น่าจะย้ายบ่อไปอีกที่หนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ